จะไปก็ไม่ต้องมาไม่มาไม่มาก็ไม่ต้องไปหรือไงยังไงยังไงก็ไม่ต้องมาเธอเมื่อไม่มาก็ไม่ต้องไปเอ้ย มาดูกันครับผม <laughs> ในโอ้โหมันกันเลยนะครับซีรีส์ใหม่ของเราออกมาแล้วครับใน episode ที่ 9 นะครับ LaLisard นะครับผมก็ มาดูดาวของเดือนที่แล้วกันก่อนเลยดีกว่าเนาะเดือนที่แล้วมีการย้ายการเคลื่อนโคจรของดวงดาวเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะครับเราแบ่งดวงดาวออกเป็นทั้งหมด 5 เฟสด้วยกันนะครับมีตั้งแต่วันที่ 17 สิงหาจนถึงประมาณ 17 กันยาดาวอาทิตย์ย้ายดาวพุธย้ายมาเป็นเกษตรบดีดาวเกตย้ายขึ้นไปราศีกรกฎดาวอังคารย้ายเข้ามาที่ราศีกันย์แล้วก็ดาวศุกร์ย้ายเข้ามาที่ราศีตุลนะครับทั้งหมด 5 เฟสด้วยกันตอนนี้ก็ยังอยู่ในเฟสที่ 5 กันอยู่นะครับวันนี้มาเร็วนะครับเพื่อฉลองอัลบั้มใหม่ของเรานะครับก็ไม่รู้ว่าใครจะเป็นลิซ่ากันบ้างนะครับมาดูกันครับในช่วงของวันที่ 17 กันยาจนถึงประมาณ 18 ตุลานะครับดวงดาวย้ายแค่ 2-3 ดวงเองครับโอ้โหเมื่อเทียบกับเมื่อเดือนที่แล้วนี่โอ้โหย้ายกันพึบพับพึบพับเลยเนาะดาวเล็กๆย้ายทั้งนั้นเลยทั้ง 3 4 6 9 นะครับเดือนนี้มีดาวที่สถิตอยู่ในเรือนหลักของเขาเนี่ยถึง 7 ดวงนะครับตั้งแต่ 1 3 4 เนี่ยจะอยู่รวมกันตรงนี้เลยเพราะว่าดาวอาทิตย์ดาวพุธดาวอังคารเนาะไม่ไปไหนเพราะว่าดาวพุธมัน มนไปจนถึงประมาณนู้นเลย 30 ตุลาดาวอังคารเขาเดินประมาณ45 วันเพราะฉะนั้นรอบของเขาก็จะไปอยู่ตรงช่วงนี้เหมือนกันนะครับแล้วดาวอาทิตย์ก็เดินทางประมาณ 1 เดือนก็คือช่วง 17 กันยาจนถึงประมาณ 18 ตุลานะครับเพราะนั้น 1 3 4 กองกันอยู่ตรงนี้เลยนะดาวเกตเขาเดิน 2 เดือนพอเขาเดิน 2 เดือนเขาก็ไม่ย้ายเหมือนกันนะครับมีดาวพฤหัสนี้แหละที่ อยู่ที่ตรงเนี้ยคือจริงๆแล้วดาวพฤหัสเองเนี่ยในรอบปีเนี่ยเขาควรจะอยู่ในราศีมังกร 1 ปีนะครับแต่เกิดจากความวิปริตของการเคลื่อนที่ของดวงดาวนะครับก็เลย สมัยนี้เลยนะตั้งแต่สมัยที่นานๆมาแล้วเนี่ย10 ปี ก่อนหน้านี้นะดาวพฤหัสเนี่ยเขาเดิน1 ปีต่อ1ช่อง1 ปีต่อ1ช่องปีหนึ่งเขาก็เดิน1ช่อง1ช่อง1ปีพอมาสัก10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะตั้งแต่เรียนโหราศาสตร์มามั้งโอ้ดาวพฤหัสมันเขาเรียกว่าวิปริตนะครับเขาจะไม่เดิน1ช่องเขาจะไม่มาอยู่ในราศีมังกรเนี่ยตั้งแต่นู่น28 กันยาเนาะตั้งแต่นู่นเลยมีนา ยาวไปจนถึงปีหน้าเลยอะไรเงี้ยไม่อยู่ตรงนั้นนะครับเขาก็ประมาณว่า เขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยว 29 มีนาเขาย้ายขึ้นไปข้างบนนะครับจริงๆดาวพฤหัสเองเนี่ยถ้าดูแล้วเนี่ยก็คือเมื่อปลายปีที่แล้วก็คือประมาณปี 63 นะถ้าจำไม่ผิดน่าจะอยู่ที่ประมาณปี 63 นะครับปี 63 เนี่ยก็คือประมาณพฤศจิกาปี 63 นะครับเขาย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนของราศี มังกรเป็นนิดนะครับแล้วเสร็จแล้วเขาก็ย้ายขึ้นไปจนถึงประมาณ 29 มีนาจนถึง 29 มีนาจนถึงประมาณ 28 กันยานะเขาย้ายขึ้นไปมนอยู่ในเรือนของราศีกุมนะครับย้ายไปอยู่ในราศีกุมในช่วงถ้าจำกันได้นะช่วงพฤศจิกาจนถึงประมาณสักมีนาเนี่ยอย่างที่บอกเขาว่า5กับ7อยู่ด้วยกันมันก็เกิดผลเสียนะครับมันเกิดผลเสียเพราะว่าดาวพฤหัสเองเนี่ยไม่ใช่บ้านเขาบ้านเขาเนี่ยอยู่ตรงนี้กับอยู่ตรงนี้สีส้มนี่2ที่นะครับเขาดันไปอยู่ในบ้านของดาวเสาร์เนาะเป็นดาวการปกครองนะครับเพราะนั้นในช่วง5ย้ายขึ้นไปตอนพฤศจิกาปีที่แล้วถ้าจำกันได้เนาะพฤศจิกาปีที่แล้วจนถึงประมาณมีนาก็อย่างที่บอกเขาว่ามีการเสียชีวิตมี เรื่องราวการสูญเสียเยอะแยะมากมายเลยถ้ายังจำกันได้ใช่ไหมครับทีนี้พอดาวพฤหัสย้ายขึ้นไปข้างบนเราก็คิดว่ามันน่าจะลดน้อยลงไป เนาะปรากฏว่าที่เสียชีวิตจากโควิด ไม่ใช่การเสียชีวิตแบบธรรมดา นะครับถ้าสมมุติว่าเราลองวิเคราะห์ดูนะวิเคราะห์ดูตามเหตุผลนะครับจากสถิติที่ผ่านมาพฤศจิกาปี 63 จนถึงประมาณสักมีนาปี 64 การเสียชีวิตเนี่ยจะมีการเสียชีวิตจากโรคภัยไข้เจ็บผู้ใหญ่ ถ้าคุณยังจำกันได้ผู้ใหญ่คนมีอายุในบ้านอะไรแบบนี้เนาะญาติพี่น้องคนรู้จักที่มีอายุมากๆเนี่ยเขาก็จะเสียชีวิตกันไปใช่ไหมครับแต่ว่าเป็นเสียชีวิตจากโรคคนชราบ้างโรคอะไรต่างๆนานาบ้างถูกไหมครับพอย้ายขึ้นไปเราก็คิดว่า29 มีนาจนถึงประมาณ28 กันยาเนี่ยมันน่าจะดีละเพราะว่าดาวพฤหัสย้ายออกจากดาวเสาร์น่าจะดีขึ้นแต่ปรากฏว่าในช่วงที่ย้ายขึ้นไปดาวมฤตยูนั่นแหละที่มามีนวางอยู่ในเรือนนี้ครับเรือนนี้เป็นเรือนมรณะของโลกเนาะเป็นเรือนมรณะของโลกนะครับแล้วมันยังอยู่ตรงเนี้ยไปจนถึงประมาณเมษาปีหน้าปี 2565 ถ้าจำที่ผมทำนายได้นะครับผมจะบอกเลยว่า ในช่วงที่ ดาวมฤตยูมีนวางอยู่ตรงเนี้ยนะครับคือไม่มีอะไรไม่เป็นอะไรแต่มีการสาเหตุการตายมาจากในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนานาแต่พอมฤตยูย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนของเนี่ยมรณะนวางของเขาอ่ะก็คือตั้งแต่ที่เราล็อกดาวน์กันหนักๆเลยรอบที่ผ่านมานั่นแหละครับเนาะประมาณนั้นอ่ะนั่นแหละคือช่วงที่ มฤตยูทำงานหนักมากเลยตอนแรกเราก็อาจจะทำนายว่าเฮ้มฤตยูที่มาย้ายมาอยู่ตรงเนี้ยอยู่ในนวางตั้งแต่ประมาณเมษานะครับประมาณถ้าสมมุติว่าดูตามตรงนี้เนาะ ให้ดูเนี่ยมฤตยูเนี่ยอยู่ประมาณสัก14เมษาจนถึงประมาณสัก15พฤษภานะครับจะเห็นมฤตยูที่อยู่ตรงเนี้ยเห็นไหมเอ่ย เนี่ยนวางเขายังอยู่ตรงนี้อยู่นะครับนวางเขายังอยู่ที่ปัตตานีอยู่ตรงนั้นน่ะมันไม่ค่อยมีอะไรถูกไหมครับแล้วพอมันเริ่มย้ายเข้ามา เนี่ยพออีกเดือนหนึ่งนะครับพออีกเดือนหนึ่งพอพฤษภาปุ๊บเนี่ยพฤษภา15พฤษภาจนถึง15มิถุนามฤตยูย้ายเข้ามาตรงนี้ละนี่แหละ ที่เราตายวันละ โควิดเริ่มทำลายล้างตอนแรกเราคิดว่า อันนี้คุยกันเนาะคุยกันแล้วกันเป็น intro ว่าจะได้ดูว่าเอ๊ะเรื่องของดวงดาวเนี่ยบางทีมันก็ทำนายผิดทำนายถูกเราก็บางทีเราก็จะทำนายเข้าข้างตัวเองว่ามฤตยูเนี่ยมันแปลว่า โรคร้ายแปลว่าความไม่รู้แปลว่าอะไรที่มากมายใหญ่โตใช่ไหมครับมันมาทับคนลัคนาราศีเมษตั้งแต่ปีอะไรเอ่ยจำกันได้ไหมตั้งแต่ปี59ละตั้งแต่ปี59เราก็มีเรื่องของการสูญเสียใช่ไหมครับเราสูญเสียพระมหากษัตริย์เราสูญเสีย หลายๆอย่างเลยเนาะแล้วก็ไล่มันเรื่อยๆเลยประเทศอังกฤษประเทศอะไรเงี้ยมันก็มีการเปลี่ยนแปลงเพราะมันจะอยู่คือการสูญเสียการเปลี่ยนแปลงเราก็คิดว่ามันน่าจะจบละอ่ะไปเจอเมื่อ2ปีที่แล้วใช่ไหมที่ตามกราฟที่ผมทำให้ดูอ่ะมันก็คือโควิดมันเริ่มมาละเสร็จแล้วพอเราคิดว่าเอ๊ะมฤตยูมันแปลว่าโรคร้ายแรงมันมาอยู่ในเรือนมรณะแปลว่าโรคร้ายแรงก็หายไปใช่ไหมปรากฏว่าไม่ใช่ มันกลายไปว่าโรคร้ายแรงเป็นผลทำให้เกิดการมรณะ มันกลายเป็นมันมาตีความแบบนี้เนาะบางทีเราก็ต้องตีเราตีความเข้าข้างตัวเองไงว่ามฤตยูคืออะไรที่ไม่ดีย้ายมาอยู่มรณะมรณะแปลว่าเสื่อมสลายหายไปก็คงจะความไม่ดีคงสลายหายไปแต่กลายเป็นว่ามฤตยูย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนมรณะเป็นเหตุให้เกิดการตาย เกิดขึ้น ใช่ไหมครับเพราะนั้นบางทีเราอยากจะตีความให้มันดี เราไม่อยากจะตีความเราอยากตีความแบบให้โลกสวยอะแต่ทีนี้ พอมันมองไปมองมาปุ๊บเอ้ย มันกลายเป็นว่ามฤตยูยังอยู่เราไปจนถึงประมาณ9เมษายน 2565 ยังไงก็ต้องดูแลสุขภาพของตัวเองให้ได้ให้ดีนะครับโควิดไม่ใช่โรคธรรมดานะครับยังต้องมีระลอกต่อไปด้วยทีนี้พอในเดือนนี้ดาวพฤหัสเองเนาะจากที่เราคิดว่าพฤหัสเองเนี่ยผลของโรคร้ายแรงคือดาวมฤตยูนะเราน่าจะตีความว่ามฤตยูนี่แหละเป็นตัวที่ทำให้เกิดการตายส่วนพฤหัสเองเนี่ยมันเรื่องของปัญญา มันเป็นเรื่องของปัญญามันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่มันเป็นเรื่องของ สติเป็นเรื่องของความยั้งคิด แล้วมันไปมนอ่ะคุณก็ดูที่ผ่านมาสิ เนาะหมูกระทะ ท่านฉันหมูกระทะอย่างเงี้ยเนาะเรื่องของ พฤติกรรมของมนุษย์เงี้ยนะครับ มันเกิดจากอะไรโควิดเกิดจากอะไรโควิดอาจจะเกิดจากเรื่องของการติดต่อ เป็นไปได้ไหมที่พฤติกรรมของมนุษย์มันไม่โอเคไงใช่ปะมันไม่โอเคมันก็เลยทำให้ เนี่ยเขาเรียกว่าพฤหัสมนเนาะบางทีเราก็เป็นทุกคนก็เป็นอ่ะอยากจะทำนู่นอยากจะทำนี่แล้วไม่ได้ยั้งคิดอะไรไม่ได้ป้องกันตัวเองใช่ไหมครับมีการหลุดรอดออกมาของอะไรเอ่ยของพวกที่แบบแรงงานต่างด้าวที่แบบว่า ใช่ไหม นะพูดรู้เนาะว่าจะพูดถึงอะไรนั่นแหละแล้วก็เรื่องของ การบริหารงานของ นะ มันเป็นพฤหัสมนไงแล้วมนเพื่ออะไรเพื่อเอาลาภะเข้ามาไงอะไรอย่างเงี้ยนะรู้เนาะไม่ต้องพูดนะทีนี้พอพฤหัสย้ายเข้ามาปุ๊บ มันรวมไปถึงเรื่องอะไรมันรวมไปถึงเรื่องของการเมืองด้วย มันรวมไปถึงเรื่องของการเมืองด้วยใช่ไหมทุกวันนี้ยังมีสามเหลี่ยมดินแดงอยู่เลยนะครับยังเผายังอะไรกันอยู่เลยคือเผาเพื่ออะไรอ่ะ นะเผาเพื่ออะไรทั้งสองฝ่ายนั่นแหละนะครับอันนี้พูดแบบกลางๆแล้วกันเพราะว่าอยู่มา หลายปีละจนไม่รู้จะยังไงละนะครับจนไม่รู้จะยังไงกับเรื่องของการเมืองละนะครับเพราะฉะนั้นขอพูดแบบ <laughs> ไม่มีทัวร์ลงหรอกนะครับแต่ทีนี้พอพฤหัสย้ายเข้ามาเจอ5กับ7เป็นกัมมะของดวงเมืองอีกคุณคิดว่าเกิดอะไรขึ้น เราจะไปขายแป้งกันไหม เนาะว่าเห็นไหมพอพฤหัสกำลังจะย้ายปุ๊บมาละเนาะการ เขาเรียกอะไรนะลาออกหรือปลดออกก็ไม่รู้เนาะอะไรประมาณนี้ทีนี้พอพฤหัสย้ายเข้ามาก็เจอ7โอ้โหเสาเป็นหวย <laughs> เสาเป็นหวยใช่ป่ะเสาคือการปกครองเสาเป็นบ้านเขาสีม่วงอยู่แล้วพฤหัสย้ายเข้ามาเป็นนิดมันงี่เง่าพฤหัสนิดแปลว่าอะไรปัญญาทึบ ปัญญาทึบหูเบาเจรจาไม่เข้าหูแล้วมาเจอกับเสาที่เป็นนักปกครองอีกแล้วเอาเกตเข้ามาอยู่ตรงข้างเป็นตัวคัตไลท์ตรงข้ามเข้าไปอีก8ก็อยู่ตรงนี้อีกก็เป็นราหูนิดอีกโอ้โห ผมว่าเดือนหน้าเละนะเนี่ย เดือนหน้าผมว่าเละนะเพราะดาวเมืองอยู่ตรงนี้ดาวอาทิตย์มาเป็นอริดาวเสาร์มาเป็นดาว อาทิตย์ตกลงอริดาวอังคารอริดาวพุธอริ อริทั้งหมดทำตีโกนอะไรเอ่ยก๊กโจรเข้าไปอีกก๊กโจรเรื่องเกี่ยวกับคำพูดเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการงานผมว่าเดือนหน้าก็เละนะ หลังจาก17กันยาเป็นต้นไป <laughs> พอฟังอย่างนี้ปุ๊บ มีกำลังใจทำต่อไหม เราก็ต้องอยู่สู้ต่อไปนะคือเรารู้ดวง เพื่อที่จะรู้ชะตาชีวิตนะครับแต่ว่าไม่ใช่ว่ามันจะต้องเป็นอย่างนั้นเสมอไปเราฝืนได้เนาะลัคนาราศีเมษเป็นดวงเมือง นะครับเป็นดวงเมืองเป็นดวงโลกมันต้องเกิด ตัวใหม่หรือเปล่ามิวหรือเปล่าแต่มิวมันอยู่ตรงนี้อยู่แล้วเดลต้ามันอยู่ตรงนี้อยู่แล้วแต่อันเนี้ยมันคือความขัดแย้งความขัดแย้งเกิดขึ้นอะไรเช่นปาเลสไตน์เอ๊ะใช่ปาเลสไตน์ป่ะอัฟกานิสถานอัฟกานิสถานก็ไม่รู้เหมือนกันวันนี้เป็นวันที่11ใช่ไหม20ปีที่ผ่านมานั่นคือนายวันวัน นะวันนี้ก็คือระลึกถึงนายวันวันกันนะครับเหตุก่อวินาศกรรมเนาะ พอเราเห็นอย่างนี้ปุ๊บโอ้ ความชิบหายจะมาเยือนไหมครับ ก็ ขอให้มีสติแล้วก็กันนะตรงนี้คือทำขึ้นมาเร็วเพราะว่าลิซ่า <laughs> ไม่ใช่เพราะอะไรเลยเพราะว่าลิซ่าอย่างเดียวเลยนะ6เดี๋ยวจะย้ายมาเป็นปะอีกโอ้โห6ปะแปลว่าอะไรครับ6ปะแปลว่าโรคประจำตัวทุกเรื่องการเงินทุกเรื่องความรักปัญหาเรื่องการเงินทำงานไม่วางแผนนะครับ ผมว่าเละนะ ผมว่าเดือนหน้านี้เตรียมตัวเตรียมใจไว้เลยนะเละนะเพราะว่าการล็อกดาวน์เองถามว่าตอนนี้มัน 14,000 อยู่มันก็ยังไม่มันไม่ใช่ว่ามันศูนย์หรือมันแค่ต่ำกว่าหมื่นมันยังหมื่นกว่าอยู่นะ เพราะนั้นดูแลรักษาตัวเองให้ดีแล้วกันไม่ใช่คำขู่นะครับแต่ถ้ามองจากเรื่องของดวงดาวทำไมเราทำนายดีมันไม่เคยดีเลยแต่ทำไมเราทำนายแย่มันแย่ตลอดนะครับ ก็ตามนั้นนะครับอ่ะไปดูกันครับว่าเดือนนี้นะมีการย้ายของดาว17กันยาจนถึงประมาณ18ตุลาไม่ได้พูดให้กลัวนะครับแต่พูดให้ระวังตัวไว้นะก็มีการย้ายทั้งหมด3เฟสด้วยกันนะครับแค่3เฟสเท่านั้นเองก็คือ17กันยาจนถึงประมาณ18ตุลานะครับดาวอาทิตย์ย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนของราศีกันนะครับคนราศีกันก็น่าจะมีดาวเยอะอยู่ก็น่าจะได้โชคได้อะไรเยอะแยะมากมายนะครับดาวอาทิตย์ไม่มีตำแหน่งก็ตีความเป็นเรื่องของการงานธรรมดาทั่วๆไปถ้าดูดวงเมืองแล้วมันก็คือตกอลินะครับก็คุณก็รู้แล้วตอนนี้ใครลาออกนู่นนี่นั่นเนาะงูหงงูเห่าอะไรประมาณนั้นอะนะมันก็ต้องมีปัญหากันแหละนะครับเสร็จแล้วพอในช่วงที่2นั่นคือดาวพฤหัสจากข้างบนย้ายลงมาพักอยู่ตรงนี้นะครับ28กันยาจนถึงประมาณ8พฤศจิกาเลยนะครับก็มาเป็นนิดนะครับก็คือเจรจาไม่เข้าหูปัญญาทึบนะครับประมาณนี้เนาะแล้ว5กับ7ก็เป็นคู่ศัตรูกันอีกแล้วนะครับ9ก็อยู่ตรงนี้แล้วดันมาเจอนวางของศูนย์อีกแล้วทำตีโกนจตุสดายกันโอ้โหมันมากเดือนหน้านี่ถ้าจะมันอะ ตีโกนก็มีจตุสดายก็มาโอ้โห แล้วเป็น576ด้วยนะ67ก็คู่ศัตรู57ก็คู่ศัตรู ผมว่าสนุกแน่ๆนะครับวัน ถ้าคุณเคยฟังหมอดูที่อื่นนักพยากรณ์ที่อื่นเขาบอกว่ามันจะเละเนาะ เนี่ยมันมาจากดวงดาวถ้าเขาจะทำนายเขาก็ทำนายจากตรงนี้แล้วทำนายใส่เข้าไปเยอะๆนะครับใส่เข้าไปเยอะๆเลยให้เกิดความกลัวให้เกิด ผมอยากจะทำนายแบบเบาๆเนาะแต่ก็ ให้ ระวังตัวดีกว่านะครับอย่าไปกลัวอะไรมากมายจนเกินไปบางทีมันไม่ได้โดนเราหรอกนะครับแต่มันไปโดนสภาพแวดล้อมอะไรเงี้ยแล้วในเฟส3ครับดาวศุกร์ย้าย3ตุลาจนถึงประมาณ31ตุลานะครับอันนี้คือย้ายปกตินะครับศุกร์ตรงนี้จะเป็นศุกร์ปกติประมาณ1เดือนของเขานะครับอันนี้เรียกว่าปกตินะ ในรอบนี้แล้วเข้ามาเป็นประนะอย่างที่บอกก็คือทุกเรื่องการเงินทุกเรื่องความรักนะครับแล้วก็โรคประจำตัวแล้วศุกร์ย้ายมาเป็นมรณะด้วยนะครับเพราะนั้นก็ดวงเมืองก็เสีย เยอะมาก1 3 4 6ดาวเล็กๆเสียหมดเลยแล้วดาวที่เหลือเป็นคู่ศัตรูกันอีกโอ้โห ไปดูไพ่ดีกว่าไพ่ที่ออกมาในช่วงที่1เราใช้ไพ่ The Dark Wood Tarot นะครับผม Six of the Pentacle นะครับมันจะเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้ก็คือเป็น Devil นะครับแล้วก็คู่แฝดเซ็นสัญญาเพื่อจะขอเงินนะครับก็คือ6เหรียญเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเรื่องของการทำสัญญาเพื่อการเงินหมูไปไก่มาประมาณนี้เพราะฉะนั้นถ้ามองแบบนี้แล้วเนี่ยมันก็คือเรื่องของหนี้สินหรือเปล่าเนาะเป็นเรื่องของการกู้หนี้ยืมสินกันหรือเปล่าหรือเรื่องของการทำสัญญาอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับมองโดยรวมเนาะเป็นเรื่องของการแบ่งปันได้ไหมได้เป็นเรื่องของการบริจาคได้ไหมได้แต่ก็เป็นเรื่องราวของการที่จะต้องกู้หนี้ยืมสินได้ไหมได้นะครับไปต่อในช่วงที่2นะครับช่วงที่พฤหัสย้ายเข้ามาเขาเรียกว่า Four of Wands นะครับคือเรื่องของความมั่นคงนะมองเป็นเรื่องของความมั่นคงของอะไรมองเป็นว่าตัวทอเนี่ยมันหลบอยู่ใต้สะพานนะครับเพื่อที่จะดักกินพวกที่เดินทางขี่ม้าพวกรถม้ามาตรงนี้นะครับข้ามสะพานมาทอก็ขึ้นมาโป๊ะ จับม้ากินจับคนที่เดินทางนักเดินทางกินนะครับ Four of Wands เองเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็น4คทาคือความมั่นคงถูกไหมแต่ ถ้าเรามาตีความแบบนี้มันก็คือบางราศีมันก็มั่นคงแหละบางราศีมันอาจจะไม่มั่นคงนะครับเพราะนั้นก็ตีความเรื่องของความมั่นคงของอะไรคุณก็น่าจะรู้อยู่เนาะ เพราะไฟมันเผาอยู่ทุกวันนะครับไปต่อที่ในช่วงเฟสที่3นะครับดาวศุกร์วันนี้มาแบบว่าร้อนแรงนะก็คือราชินีดาบนะครับนางเป็นคนเฉลียวฉลาดนางต้องรู้จักในการตัดสินใจละเพราะนั้นเมื่อดาวศุกร์ย้ายเข้า มาตรงนี้นะครับมามรณะละราชินีดาบคนนี้เขาเป็นคนที่ตัดสินใจอะไรได้เก่งนะครับเขาเป็นคนที่เหมือนกับว่าเรื่องของทนายความเรื่องของความมีไหวพริบเพราะนั้นใช้ดาบในการจัดการนะครับ นะตีความแบบนี้ก่อนละกันแล้วคุณก็อาจจะไปตีความต่อเองว่าผมพูดถึงเรื่องอะไรนะครับตามนั้น นี้เรามาดูกันครับ ranking กันนะครับว่าในเดือนที่ผ่านมาเรามาดู ranking กันเลยครับทั้งหมด12ราศีด้วยกันนะครับ12ลัคนานะครับมี ranking ของเดือนที่แล้วเนี่ยเกาะกลุ่มกันอยู่แบบนี้นะครับเดือนนี้ถามว่าลัคนาราศีไหนจะดี ลัคนาราศีไหนจะดีเอาลัคนาราศีที่ดูแย่ๆก่อนดีกว่าเนาะคุณคิดว่าลัคนาราศีไหนจะ ดีหรือจะแย่ เนาะเอากันก่อนก็ได้นะเอากันก่อนก็ได้กันเดือนที่แล้วดาวไปตกอยู่ในเรือนของวินาศเป็นส่วนใหญ่ราศีกันอยู่ไหนเอ่ยอลิสอยู่นี่ยกมือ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 หนูอยู่นี่ เนาะ <laughs> หนูอยู่นี่เดือนนี้ดาวจากวินาศย้ายเข้ามาทับลัคนาตัวเองแล้วเดินหน้าเดินหน้าเดินหน้าเลยเดินขึ้นไปข้างหน้าเลยทั้ง1คือเรื่องของการงาน3คือเรื่องของความขยัน4คือเรื่องของการเจรจาค้าขาย1 4คือเรื่องของการทำสัญญา9คือเรื่องของลาภะลาภผลนะครับ6คือเรื่องของสัจจะคนรอบข้าง5ย้ายจากเรือนของอริเข้าสู่ปุตตะเนาะเดินขึ้นหน้าไปเลย <laughs> ขึ้นหน้าไปเลยจริงๆนะเพราะนั้นราศีกัน มาฉลุยแล้วนะ แล้วราศีเมถุนล่ะราศีเมถุนเป็นยังไงราศีเมถุนดาว5ย้ายมาตกอยู่ในเรือนของอะไรเอ่ยดาว5ย้ายตกกลับมาละจากที่อยู่ในสุภะย้ายกลับมาอยู่ในเรือนมรณะโรคภัยไข้เจ็บเพราะนั้นต้องถอยลงมาละเสาก็อยู่ด้วย5 7ก็กู้ศัตรูอีกการสูญเสียย้ายลงมาละเกตมาเป็นกระดุมพระใช่ไหม ย้ายลงมาเพราะดาวพฤหัสนะครับต้องย้ายลงมานะเพราะว่าดาวพฤหัสย้ายดาวศุกร์ล่ะดาวศุกร์ย้ายลงมาเป็นอริในเรื่องของการเงินนะครับเป็นอริในเรื่องของการเงินเพราะฉะนั้นเมถุนเดือนนี้จะถือว่า6 5 7เสียทั้งหมดนะครับไปต่อที่ ลัคนาไหนดีราศีมีนดีกว่าราศีมีนนะครับราศีมีนอยู่ไหนเอ่ยแฮร์รี่ควีนอยู่นี้หนูอยู่นี้อยู่นี่ นะเดือนที่แล้วดาวอาทิตย์ดาวพุธดาวอังคารเป็นอริใช่ไหมเดือนนี้เป็นปัตตนิก็ตีคู่ไปกับลัคนาราศีกันเลยเนาะเอาไม้ไปตีหัวมันปัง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  เนาะ เสร็จแล้ว5กับ7 5อยู่ในเรือนของอริอยู่ในเรือนวินาศใช่ไหมอยู่ในเรือนวินาศย้ายมาเป็นลาภะละ เนาะเพราะนั้นดาวไหนเสียบ้างไม่มีดาวไหนเสียเลยเนาะเพราะว่า5 7ยังไงมันก็เสียด้วยกันทั้งหมด ขึ้นหน้าไปเลยเนาะอ่ะราศีกันถอยให้เขาให้เจ๊เขาขึ้นไปหน่อย ลงมาเพราะฉะนั้นราศีมีน ดูดีกว่าเพราะว่าราศีกันเองยังมีมฤตยูอยู่ในเรือนของมรณะแต่ราศีมีนไม่มีอะไรตกอริมรณะและวินาศะเลยนะครับส่วนเรื่องของการคู่ดาว เรื่องการทำตีโกอะไรเนี่ยทุกราศีมันโดนหมดนะครับเพราะฉะนั้นราศีมีนครับขึ้นอันดับ1ราศีกันขึ้นอันดับ2นะครับไปดูราศีที่อยู่ในเรือนที่ดีนี่ครับราศีพฤษภ ราศีพฤษภของเราอยู่ตรงนี้มาตั้งนานละเนาะดาวยังไม่ไปไหนดาวก็จากที่อยู่ในเรือนของพันธุก็ย้ายมาเป็นปุตตะถูกไหมปุตตะจากสุขเกษตรบดีเรือนอริก็ย้ายเข้ามาเป็นปัตตนิแปปะเนาะจาก5ที่อยู่ในเรือนของกัมมะก็ย้ายมาเป็นสุภะเพราะฉะนั้นน่าจะอยู่แถวๆเดิมอ่ะ น่าจะอยู่แถวๆเดิมไม่ได้ไปไหนนะครับน่าจะอยู่แถวๆเดิมพฤษภนะกรกฎเองแดจังกึมของเราดาวก็จาก5ที่ย้ายจากมรณะย้ายลงมา มาอยู่ในเรือนของปัตตนิมันเป็นคู่ศัตรูกันแต่ในแง่ดีมันคือพฤหัสที่ย้ายจากมรณะโรคภัยไข้เจ็บเพราะนั้นเขาต้องเดินขึ้นหน้า นะครับเขาต้องเดินขึ้นหน้าไปเนาะคือดีกว่าเดิมแล้วก็ดาวอื่นก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับดาวอื่นเขาไม่มีปัญหาอะไรมันเป็นกระดุมพระเป็นศาสชะเป็นพันธุเป็นปุตตะเพราะนั้นไม่เสียหายคนกรกฎเองก็ไม่เสียหายดูสิ ไม่เสียหายอะไรเลยไม่มีดาวอยู่ตกอยู่ในเรือนอริมรณะแล้วก็วินาศะนะครับ เนาะเพราะนั้นก็เดินขึ้นหน้าไป ก็รวมกลุ่มกันแถวนี้นะ3ใบเถาประมาณนั้นนะอ่ะไปดูคนลัคนาราศีตุลดีกว่าอ่ะลัคนาราศีตุลเป็นยังไงเราเปลี่ยนแรงกิ้งแบบนี้เนาะเผื่อจะได้เข้าใจว่าดาวอ่ะมันเคลื่อนที่นะครับแล้วเราก็คงต้องดีขึ้นคนลัคนาราศีตุล <laughs> คราวที่แล้วลาภะทั้งยวง ลงสิครับเนาะคนลัคนาราศีตุลอยู่ไหนเอ่ยราศีตุลอยู่นี่อยู่นี่มาเวลวอร์มเวลอยู่นี่เนาะเดือนที่แล้วดีเดือนนี้ดาวมาตกอยู่ในเรือนของวินาศเกือบหมดเลย3ดวงถอยลงมาเลย ถอยลงมาเลยดาวศุกร์อ่ะมาอยู่จากเกษตรบดีย้ายไปตรงนี้ไม่เป็นไรดาว5ดาว7อ่ะเรื่องของคนที่บ้านเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีตุลต้องลงมาเพราะว่าดาว1 4 3ตกเสียทั้งหมดนะครับต้องลงมาละเดือนนี้เป็นเดือนที่แย่แย่กว่าเดือนที่ผ่านมาอ่ะคนลัคนาราศีเมษตรงข้ามกันกับลัคนาราศีมีนอ่ะลัคนาราศีตุลนี่อยู่นี่อยู่นี่อ่ะเนาะชูสีไทยเห่าของเราเช่นเดียวกันเดือนที่แล้วตกปุตตะเดือนนี้มาอลิแล้วศุกร์มาเป็นมรณะ นี่เลย ลงไปข้างล่างเลยนู่น เจ๊เขาลงไปข้างล่างเลยแต่เดือน5กับ7 5กับ7จากที่ไม่เป็นศัตรูกลับมาเป็นศัตรูกันจากลาภะย้ายเข้ามาเป็นกัมมะเขาลงล่างไปเลยเนาะลงมาอยู่นี่นะครับลัคนาราศีเมษนะเพราะว่าถือว่ามันเป็นอรินะครับตุลกับเมษก็ต้องย้ายลงจากตำแหน่งของเดือนที่ผ่านมาอ่ะราศีธนูราศีธนูเอง5 7มาเจอกันทั้งเรื่องของการเงินมี9อยู่ตรงนี้อยู่แล้วมี8อยู่ตรงนี้อยู่แล้วตรงนี้ย้ายจากเรือนอะไรเอ่ยเรือนของสุภะย้ายเข้ามาเป็นกัมมะคนลัคนาราศีธนูใช่ไหม ธนูของเราก็คือ อยู่ไหนเอ่ยอยู่นี่หลบอยู่นี่นี่เองก็ไม่น่ามีอะไรไม่น่ามีอะไรเนาะน่าจะอยู่แถวแถวเดิมแต่ว่าต้องระวังเรื่องของ5 7ที่อยู่ด้วยกันนะครับ5กับ7มีดาวศุกร์ที่จากลาภะย้ายเข้ามาเพราะนั้นต้องถอยลงมาอยู่ประมาณนี้นะครับถอยลงมาอยู่ประมาณนี้นะมาอยู่กับพวกราศีตุลนะครับราศีพิจิกครับราศีพิจิกเดอะไบนะครับเดอะไบจากศุกร์ที่เป็นวินาศเนาะย้ายเข้ามาเป็นลาภะย้ายเข้ามาทับลัคนาแต่เป็นประแล้วก็1 4 3จากกัมมะถ้าคุณทำงานดีคุณก็ต้องเดินขึ้นไปข้างหน้าถูกปะคุณต้องเดินขึ้นไปข้างหน้านะครับแล้วพิจิกเอง5กับ7ย้ายมาเจอกันศูนย์เนี่ยมันมรณะตัวเขาอยู่แล้วก็ต้องระวังเนาะโรคภัยไข้เจ็บเพราะนั้นมันคนพิจิกต้องเดินขึ้นนะครับพิจิกต้องเดินขึ้นเนาะประมาณนี้อ่ะเหลือใครอีกอะราศีกุม ราศีกุม ในเดือนที่ผ่านมาราศีกุมตกอยู่ในเรือนอะไรเอ่ยโอ้ปัตตนิคู่ครองและหุ้นส่วนดาวอาทิตย์ดาวอังคารดาวพุธเดือนนี้มันต้อง <laughs> จะลงไปไหนวะเนี่ย <laughs> แอบหลังเสาได้ไหม ราศีกุม <laughs> ลาเจ็ดตกวินาศอีกกูไปอยู่ตรงนี้ได้ไหมอ่ะหลบอยู่ข้างหลังกันละกันอย่าพูดถึงฉันเลยเนาะ เห็นหางเปียก็พอละ57ไปตกวินาศอีกนะครับ57ตกวินาศ143ตกมรณะ9ตกอริโอ้โห6ดวงเองอ่ะ มันไปอยู่ตรงนู้นเถอะอ่ะ ราศีสิงห์ราศีสิงห์ ราศีสิงห์มาละราศีสิงห์มิล่าราศีสิงห์อยู่ตรงนี้นะครับเดือนที่แล้วดีเดือนนี้ก็1 4 3 1อาจจะแบบจากเกษตรบดีย้ายลงมาก็อาจจะแบบว่าดีน้อยลงเนาะแต่5จากปัตตานีย้ายเข้ามาเป็นอริละต้องลงแน่นอน นะครับต้องลงมาแน่นอนนะครับต้องลงมาแน่นอนดาวดวงอื่นไม่ได้มีปัญหาอะไรมีแต่ดาวพฤหัสที่อาจจะมีปัญหานะครับเรื่องของระวังเรื่องของอุปสรรคทั้งผู้ชายผู้หญิงเนาะแล้วเกตก็อยู่ในเรือนวินาศพวกนี้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับเพียงแต่ว่าเนี่ยดาวใหญ่2ดวงนี้มีปัญหากับเขาเพราะนั้นสิงห์ต้องย้ายลงอ่ะ มังกรสุดท้ายคือมังกรใช่ไหมมังกรอยู่ไหนเอ่ยอ่ะมังกร เดือนที่แล้วตกอลิตกมรณะอือซาเลย เพราะฉะนั้นเดือนนี้มาตรงเป็นสุภะคิดมากคิดเยอะ แต่ก็ถือว่าความสุขความเจริญก็ต้องเดินขึ้นมานะครับ ดาวศุกร์มาย้ายมาเป็นลาภะอาจจะได้แต่ไม่ได้มากเท่าที่ควร ดาวพฤหัสกับ5กับ7ระวังโรคภัยไข้เจ็บนะครับ เพราะนั้นอาจจะเดินขึ้นมาอยู่แถวๆนี้นะ ดาวเกตย้ายมาเป็นปัตตนิ เพราะนั้นก็เนี่ยครับแรงกิ้งใหม่จะออกมาประมาณนี้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 อีตัวนี้อยู่ข้างหลังสุด <laughs> ใครเอ่ย จ้าเอ <laughs> นะครับแรงกิ้งใหม่จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวดูกันอยากให้ลัคนาราศีไหนมาก่อนก็เม้นเข้ามาครับเนาะเดือนนี้ยังไงเป็นเดือนที่ดูแย่ๆนิดหนึ่งก็รักษาตัวเองไว้ให้ดีเนาะอย่าพึ่งอะไรมากมายนะครับโรคร้ายยังไม่ได้หายไปจนหมดนะเรายังต้องอยู่กับมันต่อไปสวัสดีครับ